เบิ่งสวนอินทผลัม ตอนนี้เพิ่นกำลังตอนกิ่งพี่น้อง นะตอนกิ่ง ช่วงนี้หน่วยมันหมดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ถึงหน้าการตอนกิ่งตอนค่ะ ใช้เวลาปีหนึ่ง เพิ่นว่าขายต้นละประมาณ 7-8 พันพะนะ สวนอินทผลัมสถาพรที่กาฬสินธุ์พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นกำลังตอนกิ่งพันธุ์ สวัสดีจ้า
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเบิ่งการตอนกิ่ง
กำลังจะตอนกิ่ง
เจ้าของสวนคุมเองเลยตอนนี้ค่ะ
หนีไปเรียนลูกน้องอู้ครับ
จ้า
ผมเจ้าอยู่ลูกน้อง
โอ้ย เพิ่นใจดีกะดอ ใช้เวลาจักปีค่ะ โอ้ย จักเดือนฮะ ในการไอ้สิไปตัดไปต่อได้ไหมคะ
น่าจะใช้เวลาเป็นปี
ปีบ่คะ จนมันออกฮากเนาะ
ครับผม จะใส่นอนี่ครับ
มาเที่ยหนึ่งแล้วเด้ มาเบิ่งตอนมีหน่วย จากโพนทองจ้ะ ยาก มีการตอนกิ่ง
คนโพนทองมีแต่ผู้หน้าตาดีเด้นี่ซุมเฮ็ดนี่ก็โพนทอง
จ้าสิว่าจั่งสิแม่นจั่งซั้นล่ะ
ครับซุมโพนทองซุมเฮ็ดอยู่นี่ก็โพนทอง
เฮ็ดสวนคือกันเนี่ยบ่ครับ
ค่ะ
เฮ็ดสวนนี่พอรับคือกัน
บ่ค่ะบ่ได้เฮ็ด
เอ้าเลยว่า
ก็กำลังอยากปลูกไปถ้ากินอยู่จักสี่ห้าต้น
ซุมตอนอยู่นี่ก็โพนทองพุ่นล่ะครับ
จ้าแม่นบ่อยู่บ้านใดคะ
อยู่บ้านหนองแวงแฮครับ
บ้านหนองแวงแฮ
เป็นไง
ยังจะมาหาหม้องปลูก
ไทโพนทอง
เพราะว่ามันให้มันออกรากจะออกได้แม่นบ่
แม่นครับ
เฮ็ดเองหรือมีผู้เชี่ยวชาญมาเฮ็ดให้
นี่แหละกำลังเฮ็ดเองนี่แหละ
ก็ ยังบ่เชี่ยวดอกครับ
คัน
เขาว่าใส่ เร่งรากนำบ่
ครับใช่ครับ
ต้นละเท่าใดค่ะ
5,000
ประมาณแล้วแต่ใหญ่น้อยครับเนี่ยก็ประมาณ
หนอ
6-7,000นั่นครับเพราะมันหน่อใหญ่
บ่คันไปปลูกมันสิ ปีหลังมาได้เห็นผลเลยบ่
เพิ่นว่าปีหนึ่งเดะแม่นบ่
ก็อยู่กับเรา
เรา
ดูแลเด้อครับ 18 เดือน แต่ว่าดูถ้าผมก็สิเฮ็ดลงใส่เข่งให้ถ้าบ่รีบนะ บ่ด่วน
เบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะ อันนี้เราเอาแกบ
เห็นสวนเพิ่นบอกว่า
หยังก็เป็นขี้เลื่อยบ่ค่ะ
เขาปุ๋ยบักพร้าวครับ
กุหลาบ
ขุยบักพร้าว
ปุ๋ยข้าว
ใส่น้ำยาเร่งรากนำแม่นบ่
ครับ
เราก็ชำ
แล้วก็เกษตรเพิ่นพุ่นล่ะใส่
ค่ะ
เพิ่นเป็นผู้เฮ็ดของผมเป็นผู้ห่อ
ชำไว้ประมาณปีหนึ่งเนาะ
ต่อจากแม่ แม่เยื่อไป
จนสังเกตจนว่ามันเห็นรากพู้นล่ะราก
หน่อใหญ่ครับ
ครับครับ
ออกมาก็คือใช้ได้
โน้ตอนดอกไม้นี่ล่ะ
จ้ะ ก็คือตอนบักนาวตอนอิหยังนี่ล่ะเนาะถ้าเห็นรากก็แปลว่ามันใช้ได้แล้ว
ครับ
หน่อก็ประมาณ
คูณสองเฉลี่ยเนาะ
น่าจะประมาณ
ต้นหนึ่งก็สิได้
เจ็ดไม้
หลายเนาะ
โอ้ตัวเลขอ่ะขอร้องขอร้อง
ต้นแม่ต้นหนึ่ง
ตัวเลขขอร้องเลย
ปัญหาของต้น
โอ้ยตาลีตนแถม
ครับ
อินทผลัม
อินทผลัมบ่แม่น
เอายาหยอดบ่ครับ
บ่มีแต่หน้าโลกสวย
จ้ะ
โลกเศร้าก็มี
<laughs> อันนี้ ศัตรูของต้นมันก็คือไอ้
ด้วง
ด้วง ป้าดู
ไอ้
มันร้ายมากเลยดู
วานก็ วานคนงานเขาเจ้าไปขัว มันก็สิประมาณ
ใส่มันตัวแบบใด
ตัว
นี่บ่
นี่อะตัวน้อยๆนี่นะ
นี่แหละ ตัวเต็มไว้มันอันนี้เขาปาด
ค่ะ เดี๋ยว
หักคอมันแล้ว
โอ
ตัวนี้ล่ะที่คันมีกับครอบไม่ครอบครัวนี่นี่เลยบ่จ้ะ
ตัว้น้อยๆ แต่ว่า
ครับ
มันจะเป็นหนอนแม่นบ่
ตัวนี้สิมาไข่ใส่ครับตัวนี้สิมาไข่ประมาณ100 ประมาณ
โอ้จอแบบนั่นเลยตอนนี้
ป๊าพุ้นเลยตัวนี้
ครับ ถ้าเฮานั้นมาเห็นทางในก็สิคุ้นไปเบิดกว่านี้
เราต้อง
ที่เราถากๆเบิ่งเราเบิ่งบ่นั่นหรือจั่งใด
ก็ อันนั้นห้อยเบิ่งครับ
เราใส่ยาฆ่าได้บ่นี่เราต้องใช้วิธีนี้บ่
พวกหมู่นี้ต้องใช้วิธีสังเกตหลายเติบส่วนมากมันสิสังเกตบ่ได้ดอกครับมันต้องยางไหลถ้ารุ่นยางไหลออกคักๆแล้วก็
ค่ะ คันเราเ
ก็เป็นหนักแล้วแม่นบ่
ครับผม
จาะขนาดนี้แล้วต้นมันสิรอดบ่คะ คิดว่าต้นมันสิรอดบ่
จริงๆเชาะเนี่ย รอบๆบ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าข้างในถ้ามันบ่เข้าไปลึกจนเกินไป
มันกินนั่นท่อน้ำมันแล้วเนาะ
ครับแต่ว่าส่วนทางพี่มันยังหลายอยู่นะ
อืม
อ
ครับ
อ๋
า
น้ำเลี้ยงมัน
อ มันยังเกิน50%ก็มันก็รอด
นี่
ถ้ามีหลายอยู่
นี่ล่ะที่โต
โอเค
จ้ะ
แซ่บ
ใส่ปากมันป๊าด
แม่นครับ นี่ล่ะไอ้ พวกเลี้ยงก็เลี้ยง
ใส่เอาปากมันมาเบิ่งกันน่ะค่ะ
พวกเรื่องก็มีติ
ป้าไอ้พวกเลี้ยงมันธุรกิจนี่กำลังกิโลละ 500เนาะ
เลี้ยงมาเฮ็ดหยังค่ะ
เขาเอามาคั่วกิน
กิน
โอ้ดูปากเขาเบิ่งปากมันน่ะโอ
นี่ล่ะ ตัวนี้มันสิ้ไปเคี่ยๆเคี่ยๆแล้วก็เอาก้นไปหยอดไข่ใส่เคี่ยๆมันเป็นแผล
มีงวง จ้ะ
อืม
ครับ
โอ
มันสิลง้น้ำลืบ
ศัตรูอินทผลัม
ครับแต่ถ้ามันเป็นด้วงตัวอ่อนมันตัวนี้มันเป็นตัวแม่มันบินไปไข่ใส่แต่ว่าตัว
อืม
ในหันสิมีไข่บ่เป็นดวงบ่ข้างใน
อันนั้นมัน ข้างในมันสิเป็นด้วงครับเป็นตัวขาวๆเนี่ยรุ่นจั่ง
ตัวขาวๆ
รุ่นหัวโป้เลย
ซี้ล่ะครับ ครับ
อืม
ดุกดิกดุกดิก
ถ้ามันตัวอ่อนมันก็สิตัวใหญ่
ตัว
กินก็ได้ตัว
เป็นด้วงตัวใหญ่
สั้นๆแม่นบ่คือยังพวกมะพร้าว
มันสิมีหลายรุ่น
อืม
สัปดาห์หนึ่ง มีว่ามันเกือบทุกสัปดาห์อยู่นี่
แสดงว่าแต่ละมื้อต้องย่างแยงบ่จ้านี่
มีหลายรุ่นในต้ นเดียวนี่มีตั้งหลายรุ่น
ยากมันแนวง่ายตัวนี้
บ่ได้แนวง่าย
มาเห็นตอนสวยแล้วแม่นบ่
อ้าวบ่มีแต่โลกสวยงาม
บ่มาเห็นตอนมันง่วงหลายๆบู๊ตอนซอดอยากได้
ครับ
เต็มเด้ออะดาบต้นละจักโลก็100โลก็ได้อยู่ดอก
ได้100โลอยู่
ต้นละ100โล
100โลตกคูณ400 500 400
40,000เฮ็ดนาติ
ปลูกมันนี่
อ๋อค่ะ
จังหวะนั้นมันเป็นคล้ายๆว่ามัน เป็นหืมน้ำนะครับจังซี้
อืม
มันสิเน่าเบิดเดะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าทดลองเบิ่ง
อันนี้ต้องคูณขึ้นเลยบ่คะนี่
ระยะลูกมันนี่
ครับก็
คูณดินขึ้น
แม่นครับกาดดินขึ้นแล้ว
เอาแมคโครขุดเลย ตอนปลูกใหม่ๆเตรียมดินด้วย
แชะจักหน่อยเด้อ
อ้าว
แมคโคร
รองเท้า อันนี้ปีกายนี่ครับ
โอ้ที่มันลงหมดบ่
อ๋อ
ครับ
มันฟื้นโต
โอ้เนี่ยรักษาแล้วแม่น
น่
หลังจากที่
บ่
าจะรอดครับ
เฉาะ ออกแล้ว
รอดอยู่ดอกรอด
ครับ เพราะว่ามันคล้ายๆว่าคันแม่นคนก็
กำลังฟื้น
กำลังฟื้น
จากไข่จากบวย
จากมะเร็ง
เออ
ใครอยู่นี่เห็นไว้อยู่นี่เนาะ
โอ้ หลังจากการเฉาะ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยมันฟื้นโตมาแล้ว รากมันก็ออกมาใหม่
เพิ่นบ่อยากเฮ็ดนำบ่คะค่ะ
ครับก็ยังอยู่เดะเขาเจ้าก็
ก็แง่งๆอยู่ติ
มัน
เนี่ยราก
เขาเจ้าก็หาก่อคือเก่าล่ะโอ้เฮ็ดยากเฮ็ดบ่ได้ดอกเราไอ้หั้น
ถ้าคำว่าเฮ็ดบ่ได้แล้วก็โอ้เฮ็ดบ่ได้แล้วติ
ครับ
ใจมันท้อแล้ว
ครับ
ถ้าใจท้อก็คือถอยเฮ็ดไปต่อบ่ได้
ลงทุนขั้นแรก บอกหนูแหน่
นี่เบิ่งมันสดใสอยู่ไหน
ลงทุนบ่แพงเดะขั้นแรก
เได้คันว่าบ่แพง
ต้นละอัน 1,400แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
1,400คูณ 200ของผมก็มีพื้นที่ดินระบบน้ำนี่พอฝังเคยฝังไปแล้วมันก็เลย
อืม
ก็300,000เท่านั้นตั่วบ่แพงเดะบ่คือคุมื้อต้นพันธุ์มันแพง
ต้นพันธุ์มันแพงขึ้นตามความต้องการ
ครับ
อันนี้คันสมมุติว่าเพิ่นเอาหลายก็สิลดได้แม่นบ่คะ
ได้ของแท้แต่ว่าอั่นได้ถือเพิ่นเนาะช่องเพิ่นเฮ็ดมัน
เออช่วงนั้นมัน1,400
แม่น1,400ก็หั้นๆนี่ๆก็สิอยู่ประมาณ
เพิ่นเฮ็ดช่วงแรกๆก่อนหมู่
2,000 2,100ผมเบิ่งอยู่ในเน็ต
ก็3-4แสนก็ไปได้แล้วสองต้น
อืม
ค่านี่
ค่าเริ่มต้นและหลังจากนั้น3
นายทุนฟังแหน่นายทุน
ปี
ครับก็
ค่าหยังบัดนี้
เอิ้นว่า
ตัดเราต้องทาให้มันกันเชื้อราบ่
แนวทาหน้ายางไหมครับ
กันเชื้อราบ่
ตัวทากันเชื้อราของหน้ายางของหน้ายาง
อืม อันนี้เขาลืมต้นเองบ่คะแกะออก จั่งเขาหลุดเองบ่
อัน บางสวนแต่ผมเห็นเขาเฉาะออกอยู่เดะ
อืม
สวนนั้นประทินบ่อนเฉาะออกผมก็เห็นออกเกลี้ยงๆแหม
ช่อใบบ่รึจั่งใด
มันบ่เป็นหยังเพราะว่าอั่นผมไปเห็นต้นสูงมันนั่นมันก็เป็นต้นคือบักพร้าว
ไอ้พวกเป็นหน่อล่ะแบ่
เออมันก็แบ่ง
เขาแบ่งน้ำ
งให้ลูก
สารอาหารไป
คือจั่งคนมีลูกล่ะ
แม่นครับแม่น
เลี้ยงกันเนาะ
จั่งว่าผมอยากเอาออกอยากถอนออก
อืม
อืม
บ่ดกพร้อมเดะซุมมีหน่อ
อืม
ตอนออกได้เงินพร้อมเนาะ
แม่น คันตอนเป็นคันตอนได้
<laughs> เราก็ลองเบิ่งล่ะค่ะเดี๋ยวเราก็มีประสบการณ์
ครับ
ต้นนี้หยังต้นบักเอิกอยู่นี่แม่นบ่
นี่ ล่ะพวกจั่งซี้ล่ะร้อยกว่าโล
ค่ะ
ต้นบักเอิกอยู่นี่
อ๋อ อันนี้ได้ผลผลิต
ครับ
อืมแม่นบักอึก
อันนั้นเขามีลูกเขาก็
ทุก 10 เซนเขาจะมี
ที่มีรูอยู่แล้ว
รูน้ำ มีเขาเรียกว่าวาล์ว
อันนี้สาย PE
ครับ
ทั้งสวนค่ะ
ตอนออกเพื่อให้ต้นมัน บำรุงต้นได้ต้นใหญ่ถ้า
มันแน่นอนก็ลดพื้นที่ลงเนาะ
มันมีลูกหลาย ต้นมันก็สิจ่อยเพราะว่าสารอาหารก็มาเลี้ยงลูก ของมันนำ เพิ่นสิขายต้นละ7-8 พันเด้อค่ะพี่น้อง ก็เป็นรายได้ อีกส่วนหนึ่ง นอกจากหน่วยมัน ขายหน่อ สิได้หลายกว่าพี่น้องเพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ยสิมีหน่อ 4-5 หน่อพู้น น่าสนใจค่ะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ